บ้านไม้ยกพื้นหลังนี้เห็นมานานแล้วค่ะ หน้าบ้านเขียนว่าบ้านพักมณีสหัสสานนท์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี เป็นบ้านไม้ยกพื้น มีระเบียงหน้าบ้าน มี ชอบบ้านแบบนี้ค่ะ ค่ะ สมัยก่อนเรียนที่โรงเรียนอนุบาลชลบุรีก็จะเป็นบ้าน เป็นห้องเรียนแบบนี้ คือเป็น เรือนไม้แล้วก็จะมีเป็นเสาปูนใหญ่ๆ ค่ะ